พี่นินหลับแล้วนะพี่นิน พี่นินนอนหลับแล้ว เอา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  เอาเล่นอยู่คนเดียวเอา สนุกอยู่คนเดียวโอ้ยพันแล้วลูกพันตัวแล้วลูกโอ้ยพันตัวแล้วโอ้ย <laughs> ดู ดูไปทับพี่นินเขาน่ะ ดูพี่นินเขาจะยอมน้องนะคะน้องออกมาน้องพี่จะหลับพี่จะนอนแล้ว ออกมาแล้วอ๋อพี่หนีละพี่นินหนีไปแล้ว <laughs> โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ตัวนี้มายังไง ตัวนี้มายังไง แหม ตัวนี้แย่งน้องไปอีกแล้วนี่ แย่งน้องไปอีกแล้วฮะ อุ้ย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 หายไปไหนอุ้ย อยู่ไหนละโอ้ นะคะพี่นินเล่นด้วยดีกว่าพี่นินมามามาเออมาแล้ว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 พี่นินมาแล้ว อ่าตาของพี่นินบ้างอ่าเปลี่ยนกันเล่นนะ ผลัดกันเล่นโอ้พี่นินก็เก่งนะเนี่ย โอ้ดูกระโดดโดดสูงมากเลยโอ้ มานี่มามามาทางนี้มาทางนี้ มานี่มานี่โอ้ อ่าเล่นด้วยกัน อ่าเล่นคนละที เล่นคนละทีกัน เออเออเออมาแล้วมาแล้วจะมาแย่งพี่แล้วโอ้ อันนิน พันขาแล้วพันขาแล้วเอาออกเอาออกยังไง อ่าไม่เล่นแล้วเหรอ เบื่อเหรอเบื่อแล้วเหรอ ฮะเล่นแป๊บเดียวเอง โอ้ โอ้ ออกกำลังกายก่อนนอนมาทางนี้มาทางนี้ เร็ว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 ตัวหนอนตัวหนอนขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะตัวหนอน <laughs> มามามา มามามา มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนี้มาแล้ว พี่นินนั่งมอง พี่นินนั่งมอง มาพี่นินพี่นินก็ง่วงแล้ว ทั้งง่วงทั้งอยากจะเล่น นะ ทั้งง่วงด้วยทั้งอยากจะเล่นด้วย สีขาวสีดำ สีขาวกับสีดำ ตัวนี้สีขาวกับน้ำตาล อุ้ย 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 ตัวนั้นหนีไปแล้ว ตัวนั้นหนีไปแล้ว หนีไปแล้ว ใครจะมาจับตัวหนอน <laughs> ไข่ดาว ไข่ดาวจับตัวหนอนได้แล้ว โอ้ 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 อุ้ย อุ้ย โอ้ <laughs> โดดสูงมาก โอ้ย ล้ม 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 ทับตะกร้า ล้มทับตะกร้า โอ้ย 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 เดี๋ยวก็หลับ เล่นออกกำลังกาย ออกแรงเยอะๆ เดี๋ยวก็หลับ เดี๋ยวก็หลับ ใช่ไหม เดี๋ยวก็หลับ อ่าโดด อ่าโดด โอ้โห กล้องจับไม่ทัน โอ้ พี่นินมาแล้ว เล่นด้วยกัน อ่ะ เล่นด้วยกัน อ่ะ เล่นด้วยกัน สองตัวนี้เขาจะเล่นด้วยกันได้นะคะ เขาจะเล่นด้วยกัน ชอบเล่นด้วยกัน ไม่ชอบเล่นด้วยกันเนาะ อ่า พี่นินกับไข่ดาว โอ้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  อ้าวโดด อ้าวโดด โอ้ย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  สนุกใหญ่เลย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เตะหน้าเตะคางตัวเองนะ เอ้ย เตะหน้าเตะคาง โอ้โห ม้วนหน้าม้วนหลัง ม้วนหน้าม้วนหลัง โอ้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  สนุกมาก สนุกมาก นี่พี่นินนั่งมองน้อง นั่งมองน้องเล่น ระวังเชือกมันจะพันตัวนะ เชือกจะพันตัวนะ อ่ะ พันมือแล้ว พันมือแล้ว ออกได้ไหม ปุ้งนิง <laughs> โอ้ เล่นไม่รู้จักเหนื่อยเลย โอ้ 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 เล่นไม่รู้จักเหนื่อย อ้าว นอน อ่ะ หมดแรงแล้ว ไปนอนกับพี่แล้ว <laughs> หมดแรงแล้วใช่ไหม อ้าว อ้าว ยัง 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 ยังไม่หมดแรงอีก ยังไม่หมดแรงเหรอ โอ้ ไปละไปหาที่นอนละ ไปหาที่นอนแล้ว <laughs> กะละมังคว่ำ กะละมังคว่ำเลย อ้าวโดดไหมโดดไหม โดดไหม อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เล่นเยอะๆจะได้นอน จะได้นอนดีๆ นอนยัง นอนยัง เริ่มจะหมดแรงแล้วหนูตัวนู้นหมดแรงแล้วหนู ไปอยู่มุมนู้นแล้วหมดแรงแล้ว หมดแรงยังไข่ดาว ไข่ดาวหมดแรงยัง จบคลิปจบคลิปนะจบคลิปก่อนเนี่ยจบคลิป ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเช่นกันนะคะขอให้ปังๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยยังสนุกอยู่ยังสนุกอยู่โอ้ยโอ้ยยังไม่ยอมหยุด ยังไม่ยอมหยุดนะ ยังไม่ยอมหยุด สนุกมาก เอาเอาจะไปนอนก็ยังหวงอีกเอา โอ้ยตีลังกา ตีลังกา เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย <laughs> จะเอ๋ จะเอ๋ โอ้โอ้โอ้ยยังยังยัง ยังสนุกอยู่เอาไปแล้ว